สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับ วันนี้เนี่ยผมมีของบางอย่างที่จะให้แฟนผมนะครับ ก็คือ นี่เลยของเพิ่งมาถึง ผมก็สั่งของเซอร์ไพรส์แฟนไว้นะครับแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องแป๊บนึงนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เห็นนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันกันเลยดีกว่านะครับ จริงๆผมได้ของมาสักพักแล้วนะ ได้มาประมาณหลายวันแล้วล่ะ ประมาณ 5 วัน 6-7 วันประมาณนี้ผมจำไม่ได้แน่นอนนะครับ โอเค ตอนนี้เราแกะมาได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงของทางร้านด้วยนะครับ ชื่อร้านว่า ZILVY นะครับ search ใน Facebook ก็จะเจอเลยนะครับ ให้ถุงมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องแหวนเพชรนะครับ ซึ่งแหวนเพชรร้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแหวนเพชรแท้นะครับ น้ำร้อยก็คือเป็นเพชรที่ใสมากนะครับท่านผู้ชม ผมอาจจะไม่รู้เรื่องเพชรมากนะครับสำหรับใครที่อยากรู้เนี่ย ทางร้านเนี่ยก็มีคำปรึกษาแนะนำให้นะครับสำหรับคนที่อยากได้เนี่ย ทางร้านเนี่ยก็มีแหวนให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แล้วแต่เลยนะครับ ท่านผู้ชมสามารถกำหนดงบเองได้นะครับ ว่าจะเอาประมาณไหนนะครับ ของผมก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างหรูหรานะดูแพ็กเกจ นี่เขาเรียกว่า ทางแบรนด์เนี่ยเขาจะให้ใบ cer มาด้วยนะครับ ได้แหวนแล้วก็ได้ใบ cer มานะครับ แล้วก็พร้อมถุงจากทางร้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไม่รอช้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูแหวนเพชรของเรากันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ มันมีโบมานะครับ แล้วก็ แกะโบออกนะครับ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ อันนี้ กล่องด้านนอกนะครับ อันนี้เป็นกล่องด้านใน เปิดพร้อมกันนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ อันนี้น่าจะเป็นด้านบนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม และที่สำคัญนะครับ แหวนของแบรนด์เนี่ยก็สามารถสลักชื่อได้ด้วยนะครับ แต่ผมจะให้ดูนะครับ มันเป็นเล็กๆอยู่ด้านในนะครับ นิ้วแฟนผมเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับ ก็เลยทำให้มองชื่ออาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ผมขออ่านแป๊บนึงนะครับ ว่าเขาสลักมาว่าอะไรนะครับ แต่ผมเป็นคนให้เขาสลักเองนะครับ น่าจะเป็นชื่อผมแล้วก็ชื่อแฟนผมนะครับ แล้วก็วันครบรอบนะครับ วันที่เราคบกันวันแรกนะ วิวัฒน์แล้วก็หัวใจแล้วก็ไอรินนะครับ แล้วก็วันที่ที่เราคบกันนะครับ โรแมนติกจังอ่ะ นี่นะครับ แหวนก็ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะครับ นี่ ก็นะครับ ตอนนี้แฟนผมก็ทำงานอยู่นะครับ วันนี้ผมนัดแฟนผมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปรับไปซื้อขนมนะครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยผมจะเอาแหวนไปเซอร์ไพรส์เธอนะครับที่ผมเซอร์ไพรส์เธอก็มาแนวนี้ได้ไง <laughs> ก็อยากขอบคุณนะครับ ก็ผมก็อยากขอบคุณแฟนผมนะครับที่ ไปไหนด้วยกันตลอดนะครับแล้วก็การไปด้วยมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็มีอุปสรรคเนาะไม่ว่าจะเป็นแดดลมฝนเธอก็ ไปกับผมได้ทุกที่นะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะวันนี้ผมก็เลย นะ อยากจะให้ของขวัญหน่อยนะครับด้วย แหวนเพชรจากร้าน ZILVY นะครับใครสนใจก็ลองไปติดต่อได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้แหวนไปเซอร์ไพรส์แฟนหรือว่า อยากซื้อเป็นคู่กันนะครับ2คนอะไรเงี้ยก็ไปเลือกซื้อหากันได้นะครับสำหรับคนที่สนใจก็ทักไปได้เลยนะครับที่เพจ ZILVY นะครับหรือว่าจะ walk in เข้าไปที่สาขาก็ได้นะครับมี5สาขาทั้งหมดให้เลือกนะครับเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์แฟนกันดีกว่านะครับรอประมาณ 4:30 นนะครับวันนี้ ก็เรียกว่า 4:30 นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์แหวนเพชรให้กับแฟนกันครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยว 4 โมงเย็นเดี๋ยวเราไปเจอแฟนกันนะครับสภาพนี้เลยนะครับ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับก็ หวังว่าคงชอบนะครับ เดี๋ยวเจอกัน 4 โมงเย็นครับ บาย วันนี้เนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเซอร์ไพรส์แหวนให้แฟนหน่อยนะครับเมื่อกี้ก็ให้ท่านผู้ชมดูแหวนไปแล้วนะครับต่อไปก็ จะเอาแหวนเนี่ยไปให้แฟนนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเกือบ 4 โมงครึ่งแล้วนะครับแฟนผมเนี่ยพัก 4 โมงครึ่งนะครับผมบอกแฟนว่าเดี๋ยวจะรับไปซื้อขนมนะครับไปซื้ออะไรกินนะครับก่อนที่แฟนจะกลับเข้าไปทำโอทีนะครับเดี๋ยวผมจะพาแฟนไปซื้อของกินซื้ออะไรนะครับวันนี้ก็เลยบอกแฟนว่าจะพาไป ซื้ออะไรกินนะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ย เราจะเอาแหวนไปเซอร์ไพรส์นะครับ <laughs> เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแหวนเพชรของเรานะครับ ZILVY อยู่นี่เอง อย่างแรกเลยนะแฟนผมก็น่าจะงงเลยว่าฮะอะไรครับเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะแฟนผมก็ว่าฮะเอามาจากไหนเนี่ยคืออะไรครับเนี่ยงง อยู่ๆก็เอาแหวนเพชรมาให้นะครับ คือถ้าพูดถึงแหวนเพชรมันก็คือของมีราคาหน่อยนะ แต่ว่าวันนี้เราหามาให้นะครับ อยากขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับ <laughs> ก็อยากขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับก็เลย ซื้อมาให้นะครับในวันนี้ สลักชื่อมาด้วยนะครับวิวัฒน์ไอรินนะครับแล้วก็มีวันที่นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ขับมารอก่อนนะแฟนผมเนี่ยน่าจะยังไม่พักนะครับ พัก 4 โมงครึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากี่โมงเหมือนกันนะครับ เขาเปลี่ยนมาพัก 4 โมงครึ่งนะครับเดี๋ยวเรารอแฟนเราออกมาก่อนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่แฟนทำงานกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 4:29 นนะครับเหลืออีกนาทีก็ แฟนก็จะพักแล้วนะครับแต่เราเอาของออกมากันเลยดีกว่านะครับ อันนี้นะครับแหวนจาก ZILVY นะครับนี่นะครับเราก็เตรียมตัวรอนะครับ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นมาแล้ว ตอนนี้แฟนผมมาแล้วนะครับ ฮะ ได้ไปกินชาเขียวกันเนาะ <coughs> เดี๋ยวก่อน มีอะไรจะให้
อะไรอะ
หลับตาก่อน หลับตาเลย
ตายแล้ว
โอ้ หลับตาก่อน หลับตาก่อน
อ่ะหลับตา
อ๋อหันมาโอเค รอแป๊บหนึ่งนะ
<laughs> อะไร
ลืมตาเลย
อะไรเนี่ย
โอเคมาเดี๋ยวใส่ให้
เขาไม่มีนิ้วจะใส่
มีเธอมีแน่ เอานิ้วมา
อะไรเนี่ย อุ้ย
ไง สวยไหม
ไปเอามาจากไหนอ่ะ
<laughs>
เธอไปเอาตังค์ไหนมาซื้อนักเธอ
ชอบไหมสวยไหม
<laughs> สวย
เดี๋ยวให้ดูนิดนึงก็ได้นะว่าด้านในนะมันมีสลักชื่อไว้ด้วย
สั่งทำเหรอ
ใช่
โอ้ยไปสั่งเมื่อไหร่เนี่ย
<laughs> เป็นความลับไง
ขอบคุณนะ
จ้า
ขอบคุณครับ
จุบมือเขาเลย <laughs> โอเคไปเดี๋ยวไปซื้อชาเขียวดีกว่า
เธอสวยจังเลยอ่ะ
เอาไปนี่
เก็บกลับบ้านเดี๋ยวเขาจะหาย
นะดู
ไปสั่งทำที่ไหนเนี่ย
เนี่ยร้านนี่ไง ZILVY มีใบ cer ด้วย
ถามก่อนกี่บาท
<laughs> ไปดูในเพจเอาละกันนะ
เพจใคร
นี่ไงเพจ ZILVY ไง <laughs>
<laughs> ขอบคุณนะ
จ้าจ้า เพจนี้คนกดไลค์400,000 480,000 <laughs> โอเคโอเค
เธอมันสวยมากเลย
<laughs> โอเคไป
เอาแล้วไม่ใส่ไว้ในนี้เหรอ เก็บกลับบ้าน
ใส่ไว้ในกล่องเหรอ
เดี๋ยวเอาไปเก็บคืนที่บ้านไงใส่กล่องที่บ้าน
มันใส่ได้อันเดียวหรือเปล่า
แล้วดูดิแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าวันเกิดเธอเขาจะซื้ออะไรให้เธอเนี่ย
เธอ มันใส่ไงวะเอาแบบนี้แล้วกันนะ
เออวาง
นี่ ชอบไหม <laughs> ฮะ <laughs> เขินเหรอ เขินเหรอ จ้า โอเคนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากซื้อแหวนหรือว่าอยากหาแหวนคู่นะครับ หรือว่าหาแหวนให้แฟนก็ติดต่อไปได้นะครับ ที่เพจ ZILVY นะครับ แล้วก็หน้าร้านทุกสาขาเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พาแฟนมาซื้อชาเขียวแล้วก็ พาแฟนไปส่งแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ชาเขียว ซื้อได้ซื้อได้ ขึ้นเลย
ว่าถือได้หรือเปล่า
ซื้อได้ ไหนดูแหวนที่ เล็บสวยจัง <laughs> โอเค ไปละ จ้าเธอถามว่าเขากินข้าวบ้างยังเหรอ ยัง กินแต่ซุกี้ตอนเช้า
ลดน้ำหนักเหรอ
เปล่าลืมคิดเลย
ลืมคิดเรื่องกินข้าวอ่ะ ไปละ